ความรู้ก็บอกน้องๆได้นะครับว่า
แม่น
บันไดเพิ่นคือแบบเพิ่นใช้งานได้ตลอดอะฝนตกก็ใช้ได้
คนเวลาฝนตกนี่เพิ่นยังขึ้นได้แบบนี้เลยบ่
แม่นงงเนาะ
เนาะ
เขาเห็นแต่เคยเห็นแต่ในในห้างเนาะ
แม่น
แล้วก็ทำงานหนักตลอดเนาะ
แม่น
คนเต็มเต็มตลอด
อยู่ในห้าง เห็นแต่ในห้าง แต่ว่ามื้อนี้มาเห็นอยู่ในข้างนอก ทุกคนฝนตกก็บ่เป็นหยังป้าคนน่ะคือหลายแท้ป้าเฮาอยู่ไส
สบายดี สวัสดีค่ะ พี พี เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวแล้วก็ต่างประเทศเลยนะคะ วันนี้นะคะน้องขวัญอยู่ที่สะพานลอย หรือเรียกได้ว่าสกายวอล์กนะคะทุกคนสกายวอล์กอยู่แยกสลัมดิบใช่ไหมพี่ใช่หรอแยกสลัมดิบ
แยกประตูน้ำ
แยกกับตัวน้ำ <laughs> มาครั้งแรกวะนี่
ว่าผิดว่าถูกนะทุกคน
พากันมาครั้งแรกอ่ะ
มาครั้งแรกก็ว่าผิดว่าถูกนะคะ
สวัสดีนะครับพี่พี่ เอฟ ซี นะครับบอกกันเหลืองอยู่หลังกล้องนะครับคลิปวิดีโอนี่นะครับกะน่าอาจจะถ่ายจ่อๆนะครับเพราะว่าน้องๆยังบ่มีไมค์เลยนะครับอาจจะเสียงอาจจะยังบ่สมบูรณ์ก็ต้องขออภัยนะครับตอนนี้เฮาอยู่ที่สกายวอล์ก
สกายวอล์ก
ราชประสงค์
อ๋อ
หน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์
ทุกคน
วันนี้ก็สาวลาวสองคนนี่ก็มาครั้งแรกก็อยากไปเห็นหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์
น้องขวัญอยาก
ตรงนั้นเพิ่นเห็นเป็นแบบเป็นทีวีเป็นหยังหลายแท้เพิ่นว่าเห็นครั้งแรกในหน้าห้างแล้วก็เห็นต้นคริสต์มาสงามงามนะครับเบิ่งความเจริญเมืองไทยน้องๆเอ้ยนะครับ
โอเค
ทีวีเต็มห้าง
แม่มีแต่จอใหญ่ๆ
นี่แต่จอใหญ่ๆ
มีแต่จอใหญ่ๆ
ไปทางนั้นน้องต้นคริสต์มาสใหญ่ใหญ่
ว้าวอยากไปเบิ่งดิอยากไป
อยากไปเบิ่งบ่
อยากไปเบิก
ประเทศไทยเพิ่นจะเจริญนะทางทางคนเดินนี่ร้อยผ้าแล้วบ่นี่เนาะแล้วก็ตรงนั้นเพิ่นก็มีที่ให้เดินแบบอลังการนั่นแหละเคยเคยได้ยินชื่อบ่
เคยได้ยินแต่ว่าบ่ได้มา
แต่ว่าบ่เคยได้มา
ย่านนี่เป็นย่านที่เจริญแน่น้องลองมาจากสยามหรือว่ามาจากสยามสแควร์มันใกล้กัน
ว้าวมันต่อกันแม่นบ่
ใช่มันต่อกันปะไปเบิ่งไอ้สิพาไปเบิ่ง
โอเคเดี๋ยวถ่ายอ้ายภาพไปแบบเนาะ
โอ้ทุกคนคนก็หลายหลายเนาะ
รู้สึกหิวน้ำ
เดี๋ยวนี้นำวันนี้เจริญไอรีวันนี้นะตั้งแต่เราเคยไปถ่ายคลิปบอนอื่นกับบ่คือบ่อนนี่ไหม
น้องมิมี่ชอบวันนี้จะไม่อยากกลับเลย
แม่นมากบ่อนนี่แม่นทุกคน <laughs> พอมันสวยมันงามเนาะ
วันนี้ ได้ ได้เปิดหูเปิดตาเนาะ
แม่ได้ออกมาเปิดหูเปิดตาทุกคน
เมื่อก่อนก็เคยเป็นมนุษย์ถ้ำเนาะ
แม่เมื่อก่อนก็เป็นเป็นมนุษย์ธรรมแต่ว่าบ่แม่นลูกหลานธรรมเด้อทุกคน
เฮ็ดแต่งาน เคยเห็นแต่งาน
แม่นแม่นบ่เคยออกไปไสก็ได้มีโอกาสก็คือมาถ่ายคลิป มาทำ YouTube แล้วก็มีโอกาสได้ออกมาถ่ายคลิปได้มาเห็น
เดินมันก็บ่เมื่อยเนาะ
แม่น
แบบมันเพลินไป
แม่นม่วนสนุก
โอเคแหละนะ
ม่วนสนุก สนุก เมื่อยแต่ว่ามีความสุขเด้
มันเคยเป็นมนุษย์ถ้ำบ่
เคยเออ
เคย
อยู่ในถ้ำประมาณ
โอ้ทำมากี่ปี
น้องมีนะได้ออกมาถ่ายคลิปได้มาเที่ยวเลยทุกคนก็มีความสุขเลยทุกคนเหนื่อยแต่ก็มีความสุขมากทุกคน
ย่าง
มีความสุขมากได้เห็นหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่าง ที่คนไทยสร้างไว้ แต่ว่าโทรศัพท์น้องคลิปน้องมีแต่เสียงไม่ชัดเท่าไหร่นะคะทุกคนเพราะว่ายังไม่มีไมค์ ก็ยังจะพูดไม่ได้ยินเท่าไหร่นะคะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องมิมี่ด้วย อุ้ย สวยมาก
ไป
ไป
คนก็หลายอีหลีเนาะ
หลายอีหลี เอ้าไอเหล่ง เวลาฝนตก บันไดเวลาฝนตกเนี่ยมันเปียกไผสิบ่ใหม่บ่ชอบดิ
โอ้ก็แม่นเป็นตาสงสัย
เนาะ
สงสัย
ถาม
แม่นแม่นสงสัยว่าบันไดนี่นะ
บันไดเลื่อนนั่นเห็นว่าคน
บันไดเลื่อนนะเวลาฝนตกนั้นมันมันบ่เป็นหยังบ่ไฟบ่ไหม้บ่สอดบ่
แต่เป็นยังมัน ไฟบ่สอด
ปกติเราสิเห็นแต่อยู่ในห้างเนาะ
แม่น
แต่นี่อยู่กลาง
มาเห็นอยู่นี่อยู่กลางกลางแจ้ง
แม่นอยู่กลางแจ้ง
นี่มัน
แล้วเป็นยังไฟมันคือบ่สอด
จะซื้อตัวดีมาใส่เนาะหรือว่ามันมีระบบ
อ๋อนี่แหละเมืองไทยเนาะ
เลยเนาะแต่ว่า ฝนตกมากระโดนอยู่แล้วเนาะ
แม่น
เฮ็ดดีอีหลีเนาะ
อ้า
เลย
เจ้าคือเห็นผักไทยเนาะ
ลงเต็มบันได
คนหลายอีหลี บ่ได้ อยู่กลางแจ้งเลยนี่ทุกคน
น้องมีมีน้องขวัญในในบันไดนี่เป็นหน้าตามีคนไทยบ่
สุดท้ายมีแต่ต่างชาติเลยทุกคน
ดูดีๆดูดีๆน้องขวัญ
ไม่แต่ต่างชาติ อ่า ต่างชาติ หลายอีหลี ไปไหมเธอเอาแล้ว อ่า ต่างชาติหลายหลาย
เงินบ่
เงิน
บันไดตากฝนเนาะ
เนาะ
เงิน
บันไดตากฝนเชย ทั้งลมทั้งฝนก็ขึ้นได้สบายเบิ่งแน่ป้า ป้าคนหลายเนาะ แม่มีแต่พลังต่างชาติ
มีแต่ต่างชา
ลูกพาหลานมาเต็มอยู่ทุกคน
เฮ็ดคักอีหลีเนาะ
อู้
บอกน้องๆได้นะครับว่า
แม่น
บันไดเพิ่นคือบ่ เพิ่นใช้งานได้ตลอดนะฝนตกก็ใช้ได้
เจ้า
คนวิญญาณพ้นตรงนี้เพิ่นยังขึ้นได้แบบนี้เลยบอก
แม่นงงเนาะ
เนาะ
พระเจ้าขึ้นหลายๆคนนี้พระเจ้าย่านตก
เราเห็นแต่เคยเห็นแต่ในในห้างเนาะ
ย่านตก
แม่น
แล้วก็ทำงานหนักตลอดเนาะ
อยู่
แม่น
คนเต็มเต็มตลอด
อยู่ อยู่ในห้างเห็นแต่ในห้างแต่ว่ามื้อนี้มาเห็นอยู่ในข้างนอกทุกคนฝนตกก็บ่เป็นหยังป้าคนน่ะคือหลายแท้
ปกติเห็นแต่อยู่ในห้าง อันนี้ อันนี้คืออยู่ข้างนอก
ป้า
คนตกคนเล่นกะ
ความงามความงาม
ยัง ขึ้น
ความงามเนาะ
ได้เลยได้คือเก่า
เบิ่งแน่ข้างนี่ก็ได้ป้า ทุกคนเอ้ย ออนซอนประเทศไทยเด้เนาะ ออนซอนประเทศไทยเด้
ยอด
โอ้โห
ต่างประเทศนะก็มาครั้งแรกกัน
ตามต่างประเทศเลยแหละทุกคนเอ้ย
คนหลายอีหลีเนาะไป เดินไปทางหน้า
ไปทางนี้บ่
เป็นป้ายรถเมล์เป็นรถเมล์เลยเนาะ
เอาเขาเข้าไปทางนั้นก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาเดินไป
โอ้โห ป้า ความสวยความงามความเจริญน่ะทุกคน หลายอีหลี
ป้ายรถเมล์เพิ่นหรูหรา
มันจะกระติดไฟ
มีจอ
ติดไฟติดจอมึงเนี่ยผูก
ไปย่างก่อน เดี๋ยวขึ้นไปหา
โอ้ ป้าทุก ป้านี่น่ะเจริญอหลีนะนี่น่ะน้องมีว่าอยากเมื่อซ้ำบัดนี้ อยากไปหาเที่ยวเบิ่งเลยป้า โคตรโพหมกโมหมกแตง โอ้โห ป้า
ประมาณน้องมิมี่ ทางเดินเพิ่น ทางเดินเพิ่นกว้างบ่
กว้าง สามสามบ้านเฮาอันมีรถสองเลนไปกลับมาเลย
ถนนบ้านเรายังบ่กว้างกับทางเดินเพิ่น
แมน
ทางคนเดินน่ะ
คือลึกที่ลึกเนาะ
เนาะตาสะอ่อนเนาะบ้านเพิ่นเมืองเพิ่นเนาะ
มีรั้วพร้อม
ลวกอะแบบอย่างดีเลยเนาะ
กันบ่ให้คนออกนอกถนน
ถ้าบ้านเฮานี่เอาไปเฮ็ดเฮือนในชานี่
เจ้ากั้นไว้ เจ้ากั้นไว้
แพงขนาดเลยเด้ทุกคน
เพื่อความปลอดภัยบ่ให้คนตกออกไปถนน ไปเนาะ
ป้องความป้องกันของเพิ่นความปลอดภัยของเพิ่นนั่นละ
ข้างหน้าสแตนเวิร์ด
อู
นี่นี่ขึ้น้นี่ก็ได้เนาะ
โอ้โห ว้า ตั้งแต่น้องไม่มีมาทุกคนได้นี่น้องไม่มีแบบ หมากแห้งทุกคน แบบมันงามแล้วก็ เจริญอะไรป้า โอ้ทุกคนทุกคน สวยงามมาก โอ้ทางนี้มีร้านมีเอ่อของกินพวกอาหาร
ข้างหน้านะ
ป๊อทางนี้คือมางามแท้
ว่าตอนนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดกิจกรรมเป็นเป็นเทศกาลหยังสักอย่างแม่นก็ยังบ่ทันแล้วแต่ว่าต้น
อ๋อเขาเจ้ายังบ่ทันแล้วเนี่ย
โอ
คริสต์มาสเพิ่นอยู่ทางหน้าไปไปเบิ่ง
้
คริสต์มาสเขาเอิ้นหยังก็
ว้าว
ต้นคริสต์มาส
คริสต์มาส
ต้นคริสต์มาส
ก่อนละว่าต้นคริสต์มาส
<laughs> ต้นคริสต์มาส
เว้าก็บ่ถือว่าทีนี้
ว่าพี่ว่าถูกป้าในนี่นะ
เหมือนเราเดินอยู่ในที่ใดที่หนึ่งเนาะ
แม่น
เจริญความเจริญ
นั่นนี่นะเจริญอลีที่น้องไม่มีมาแต่ละเถื่อบ่คือบอนนี่ทุกคน
อันนี้ก็คือ
เจริญแล้วก็สำคัญมันมันบ่เป็นที่แคบเนาะมันโล่ง
นี่เนี่ยเจริญอลี แม่นแบบใหญ่กว้างขวางอะนะ
กว้างสองฝั่งข้างสองฝั่งข้าง
โล่งเลยกะ
แม่น
มันสิล้อมรอบด้วยตึกแบบ
มันอ้ายอ้ายมีหม้องนั่งให้พักให้
โอ้โห
แม่นนั่งก็สบายสบาย
พักผ่อน ให้นั่งพักผ่อนอย่างสบายเลย
อืม ป้า
น้องขวัญมาเห็นครั้งแรกก็
สุดยอด
ใจชอบตอนนี้
<laughs>
ว่างามแฮง
มากงามอลีทุกคนวันนี้นะป้ามาแล้ว
มื้อหน้ามาอีกเนาะ
ว่าสิไปแนมไปทางไหน
มือไหนก็มา
ก็งาม
จักเราสิแนมทางไหนก่อน
ทางไหนก็งามเบิดตรงนี้นะ
แม่นแม่น
อู้ทุกคนป้าอยากพาพ่อแม่พาหลานมาเที่ยวเด้มาให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นเห็นแบบนี้ทุกคน
ป๊าด
ตามเทศกาลเพิ่นสิจัดนั่นจัดนี่
โอ้โห
ดอกไม้ก็งามเนาะดอกไม้เขาเจ้า
งามป้าเพิ่นเฮ็ดได้ไดคือต้นใหญ่แท้ต้นนั้นน่ะนะต้นคริสต์มาส
ป๊าด ต้นคริสต์มาส
เออเพิ่นยังบ่แล้ว
ต้นคริสต์มาส
ยังบ่แล้วติ
เดือนหน้าเป็นเทศกาลคริสต์มาส
ป้าต้นใหญ่สูงเลยอู้สอนประเทศไทยเลย
ประเทศไทยเจริญกว้าง
กว้างมากใหญ่มากโอ้โห
มีก็เบิ่งฟรีทุกคนเลยบ่มีเสียเงินเลยนะ
ลงไปข้างหลัง
โอ้ว้าว
สุดยอดเบิ่งทีวีจอบักใหญ่
สวยงามมากโอ้โหโชคดีนะที่น้องมีได้มาทำงานประเทศไทยแผ่นดินไทยทุกคนต้องขอบคุณประเทศไทยขอบคุณคนไทยนะคะโอ้น้องมีหมากอะไรทุกคนตรงนี้มันสวยงามเจริญมากทุกคนโอ้ต้นอันนี้ก็บักใหญ่มักโมมักแตงโอ้ไผสิว่าบ้านนอกก็ว่าเด้ออีพ่ออีแม่คอย
นี่วันนี้เฮามาในช่วงที่เพิ่นบ่บ่มีกิจกรรมหรือว่าเทศกาลถ้ามีกิจกรรมเทศกาลก็คนจะมาหลายกว่านี้อันนี้เพิ่นล็อกไว้ล็อกไว้บ่ทันแล้ว
อ๋อแม่นบ่ ต้องถ้าอยากเห็นคนหลายๆกว่านี้ก็คือต้องมาพวกเทศเทศกาลเนาะ
แม่นหรือว่าเพิ่นสิจัดกิจกรรมจัดตลอดดอก
โอ้
เวียดนามคือสิ
โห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 
จัดหลายอย่าง
สุดยอดจริงๆ
มองขึ้นหลังห้องมองขึ้นหลัง
แนมคืนหลังนี่
ทุกคนข้างหลัง ข้างหลังเอ้า
มันอยู่ในสายสักนี่นะ
โอ้โห
วันนี้น้องนี่ กลางวันหรือกลางคืนนี่
เหมือนกลางวันเลย
กลางวัน
แบบ
กลางวัน
โอ้โห
ประเทศไทย ไม่มีวันหลับไหล
โง่บ่ถูก แม่น มีทั้งคนน่ะทั้งกลางเว้นกลางคืนก็เต็มอยู่เนาะ แม่น
ประเทศไทยไม่มีวันหลับไหล
วู้ ว้าวว้าว วู้ ว้าว อู้ทุกคน แล้วข้างหลังมีต้นคริสต์มาสด้วย อู้ ว้าว
สูงมากเนาะ
สูง
น้องขวัญ
ประเทศได้แล้วไรทุกคนสูงมากใหญ่มากเลย เฮ้ย เมียนนี้มีความสุขมากได้เห็นตรงที่แบบสวยๆเจริญมากทุกคนตรงนี้น่ะ ว้าวว้าว
หลายแสน
หลายล้าน หลายล้านบาท
โหใหญ่โตมโหฬารมาก
จริงๆแล้วถ้าจำจำบ่ผิดนะ เพิ่นลงทุนคริสต์มาสไปต้นเดียว สามสิบกว่าล้าน เอามาสร้างต้นคริสต์มาส
แค่ต้นเดียวนะ
แม่นประเทศไทย
มาเดินพี่น้อง น้องควันระวังรักรักบ่แม่นเนาะรักล้าน
หวาน
พี่ช้างรักล้านต้นอันนี้นะ
ได้
ปอ
เงินเพิ่นมาลงทุนสร้างบ่แม่นง่ายบ่แม่นของง่าย
อีหลีเนาะ
ปอ ใหญ่อีหลีนี่
อุ้ย เลี้ยงอันนั้น
แอปเปิ้ล มองแอปเปิ้ล
อุ้ยอยากเห็นอยากเห็น
เพิ่นหนูกิน
<laughs>
แต่คนกินก็ได้ตัว
อ้าวมันแหว่งไง
แอปเปิ้ล
อ้าวบ่แม่นคนกัดตินะ
เฮาบ่มีปัญญาได้ไปแตะดอก
มาฮะ
คือเป็นสูตรแอปเปิล
ป้อม
ของเซ็นทรัลเวิลด์
นี่ อย่าคืออย่าคืออันอยู่ต่างประเทศลีโนมีแต่ฝรั่งหลาย
ไอ้ไอ้
เข้าไปข้างในมีแต่ฝรั่งนี่
ส่วนหลาย
เอาเข้าไปข้างในได้บ่
แม่นบ่
เข้าไปได้
ป้าบอกเนี่ยทุกคน
ไปถ่ายได้บ่
ถ่ายได้ถ่าย
บอกเนี่ยนะพลังนางเต็มต่างสะ
ถ่ายผ่านๆไปเราก็จะไปจ้องหน้าเพิ่น
อ๋ออยากถ่ายมันได้ไหมคุณตา
โอ้ทุกคนเลย
งามแฮงเนาะ
งามแฮง
งามอันนี้บอกนี่นะเจริญเลยลีได้
แอปเปิลนะคะทุกคน
ตรงนี้เจริญมากทุกคน ไปทางไหน
ไอ้มาสองใบ
ว้าว เพิ่น
บ่อนขายโทรศัพท์หรูหราบ่
เพิ่นสิบ่ว่าเฮาบ่
บ่ว่าเออซั่นของน้องๆก็ล็อกไว้ก่อน มันนั่นน่ะมัน
โอ้ตัวนี้เป็นศูนย์
ใช่
ศูนย์โทรศัพท์นะคะทุกคน iPhone นะทุกคน อุ้ย เขาบอกกล้าขึ้นแท้บัดนี้
เป็นไรกระจกคืองาม
เอาเพิ่นเพิ่นสิบ่ว่าเฮาเพิ่นสิบ่เก็บเงินเฮาติ
ยัง
มันมีมี
ฮะ เพิ่นสิบ่ว่าเฮาติ ป้าดทุกคน เฮ้ย บ่กล้าขึ้นเลยญาติได้หรือเปล่าลีได้นี่นะ
อ่าเย็น
บริเวณยังมันย่านเบิ่งได้ข้างล่างก็เห็นข้างล่างคุณ โอ้ทุกคน อุ้ย
มาสัมผัสมาจริงเดี๋ยวมาถึง
ข่อยละย่านเจ้าสิว่าเรื่องเงินเรื่องคำข่อยยังย่านอยู่ เฮ้ย โอ้ ไปทางเดินนี่ ไปทางไหน โอ้ โอ้ยใจหายทุกคนเอ้ย โอ้ โอ้ย ใจหายมาก ใช้ทางออกโอ้ย แม่นว่ามาผู้เดียวเลยหาทางออกบ่ได้ดอก แม่นบ่นี่มันออกได้บ่
อะไร อ้าย
พูดมาพี่ มาพี่ เกือบหัวใจวายเกือบหาทางออกบ่ได้ โอ้โห ทุกคน น้องมีบริยานอย่างน้องมีตกใจไอ้ตรงบันไดทุกคน โอ้หัวใจจะสิวาย เฮ้ย จนแบบขาจน ย่างจนสิบ่ไป
โอ้
ตกใจบันไดแห้งเลย
เกือบตกบันได
เออน้องขวัญตกใจบันได
ว้า
เกือบตกบันได
หรูหราเลยครับ
หรูหราแฮง
รู้ละอย่างนี้ทุกคน
สวยมากแล้วบันไดนะแบบฉันย่างจนขาฉันอันนี้ <laughs> จนขาสั่น ป้ามีแต่ผู้สวยๆงามๆ
มีแต่ไฮโซ
โมเมนต่างประเทศบ่เนี่ย มีแต่ ไปทางไหน
นี่รถไฟ
ปอ
มีรถไฟสองชั้นด้วย
ตกใจบ่อนบันไดนั่นน่ะไหม ขาจนจังเลยว่ะ
แบบไม่ต้องเดินพื้นดินเนาะ
บ่กล้าขึ้นนะ แมน
เราต้องเดินดินเลย
โหสะดวกสบายดีประเทศไทยแต่สะออนเบิ่งเลยทุกคน รถไฟก็ข้างบนสองชั้นสามชั้นอู้ พูน
ยอด กันเป็นห่วง
ว้าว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 
โอเคนะครับพี่ๆสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็พาน้องๆเดินทาง
โอ้โห
ปล่อยบ่ทัน
รถไฟไวแฮงอะดิ
วิ่งเร็วมากเนาะ
ไวเลยเนาะ
ไปแล้ว
สัตว์จวดไปเลย
ประเทศไทยเจริญทุกบ่อนเนาะตามที่เห็นนี่
อ๋อ แมนแมนแมน
<laughs> บ่รู้ว่าตัวใดเจริญกว่ากันกันแน่
ถูกบอล แยกบอกเลย
โอเคนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะ
เปิดแล้วนี่ เปิดแล้ว
จบเพียงเท่านี้นะคะก็
โอเคนะคะทุกคน
ตื่นเต้นเนาะ
เรามาเห็นแล้วนะคะทุกคนคือความเจริญของประเทศไทยนะคะเนาะของไม่มีเนาะตื่นเต้นมาก
ค่อยมากแห้งวันนี้คือแบบสวยเจริญมาก
มักมักจุดใด มักจุดใด
จะบ่หัวชื่อหยังตัวงามๆนะ
แอปเปิลแอปเปิล
โอ้ตัวงามเบิดทุกอย่างนะว่าง่ายๆ
งามมันทุกหกทุกสิ่งนะทุกคนโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็น้องขวัญกับฝากเขาไปเป็นกำลังใจให้เอ่อน้องมิมี่หรือว่า เอฟ ซีน้อง
ทั้งสองช่องเนาะ
แมน เอฟซีน้องขวัญน้องมิมี่เขาไปเป็นกำลังใจให้น้องขวัญน้องมิมี่ในเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้น้องขวัญก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีค่ะ
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ จ้า สวัสดีค่ะ